ครูต้าแม่จีนครอบครัวแล้วก็แม่ไทยรวมถึงแม่จากทั่วโลกครับขอเสียงตบมือให้ทุกท่านด้วย
มีโกต้าไทยแลนด์ด้วย
ฮะ
ครูต้า
ครูต้า
อ๋อครูต้า ตกใจนึกว่าครูต้ามาทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ โอ้โห นี่คือธนาคารออมสินนะครับที่รักมากๆนี่เลย น่ารักมากๆนะฮะสำหรับเด็กหนุ่มคนนี้ ขอบคุณทางธนาคารออมสินนะครับขอบคุณครับขอบคุณพี่เอกนะฮะนี่เลย น่ารักมากๆ ต่อไปเป็น เอ เอส นะครับ ทาง เอ เอส เท่าแก่น้อยนะวันนี้ก็มีความสุขมากๆวันนี้ได้มาร่วม ทำงานด้วยกันแล้วก็ได้มาเห็นความสำเร็จขั้นหนึ่งเนาะ ไม่ใช่ว่า จะมีศิลปินที่เข้ามาในวงการนี้แล้วก็อยู่ได้นานขนาดนี้ ปีที่สี่ทุกคนก็ยังรักเขาเหมือนเดิมครอบครัวเขาใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนี่คือความประทับใจของเขานะ เท่าแก่น้อยนะจ๊ะน่ารักกับเราตลอด ปีนี้ปีต่อต่อไปนอกจากพวกคุณก็ต้องเท่าแก่น้อยรวมถึงธนาคารออมสินนะครับผม โอเคต่อไปนะครับผมเป็นทาง เอ เอส นะฮะผมโก้จะเงียบไปร้อง Happy Birthday ให้บาสหน่อยไหมทุกคนยังไม่ร้องเลยหนึ่งสองสาม Happy Birthday to you เรากันขั้นรอบ Happy Birthday to you Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday to you เอาต่อเนื่องไป Happy Birthday to you Happy Birthday to you Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday ยังร้องต่อ
To you
เอาไป
Happy birthday to you
อย่างที่บอกไว้ครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับธนาคารออมสินเท่าแก่น้อย เอ เอส Star Hunter Entertainment กุ้งครูต้า แม่จีนครอบครัวรวมถึงแฟนคลับทุกท่านนะครับ แล้วต่อไป
Happy birthday to you
ไอ้ตัวนี้
Happy birthday to you
อ่ะอ่ะ
Happy birthday Happy birthday
ขอบคุณพี่มาเรียมด้วย
to you
อ่ะรอบสุดท้ายรอบสุดท้าย
Happy birthday to you
โอ้ใช้งานคุ้ม
Happy birthday to you
Happy
Happy birthday
ร้องตัวเองด้วยเหรอ
Happy birthday to เรา
โอ้ ตัวเองเอ้ย Happy Birthday ล่วงหน้าด้วยฮะบาสสุดยังไม่ใช่ อธิษฐานก่อน
เค้กเยอะมากอะ
สาธุ
เออโหอธิษฐานแรงมากทำไมอธิษฐานเป็นจริงอย่างนี้ สาธุธนาคารออมสิน เอ เอส เถ้าแก่น้อย มีเพลงใหม่ มีงานใหม่ มีซีรีส์เรื่องใหม่ให้ได้เล่นสาธุครับ สุดยอด มา โอ้โห เรียกได้ว่านะฮะ เห็นเค้กวันนี้แล้วกล้าพูดได้เลยตรงนี้ บัสเดชครับ น่าจะเป็นเบาหวานนะไม่ใช่ เดี๋ยวเล่นอ่ะเดี๋ยววันนี้ให้ทางผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับ ได้กล่าวขอบคุณหน่อยเริ่มต้นจาก พี่โอดีกว่า พี่โอคือคนที่อยู่ใกล้ชิดกับน้องมากที่สุด สวัสดีครับพี่
เอ่อวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปีนะครับก็ถือว่าเป็นปีที่ดีมากๆสำหรับพี่บาสนะฮะขึ้น ยี่สิบเอ็ด แล้วเอ่อในฐานะที่เติบโตด้วยกันมาตั้งแต่เริ่มต้นก้าวแรกจนถึงวันนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่มองเห็นในตัวเขาก็คือเขามีความตั้งใจพัฒนาแล้วก็เป็นคนที่มีความกตัญญู แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเป็นคนที่ดีดังนั้นก็เลยมีคนรักเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนี่ขอบคุณทุกๆคนที่คอย support แล้วก็หวังว่าจะ support เขาตลอดไปด้วยนะแล้วก็นอกจากที่ตัวเขามีในวันนี้แล้วเนี่ยก็ต้องขอบคุณกับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆในบ้านไม่ว่าจะเป็นพี่ๆใน เอส บี ไฟว์ ขอบคุณกับ เอ่อน้องๆซุปเปอร์บอยขอบคุณกับทีมงานทุกคน พี่เจนพี่เฟิร์สรวมถึงทั้ง ทุกๆคนที่เริ่มต้นในการก้าวเข้ามาจนกลายมาเป็น Star Hunter Entertainment ในวันนี้นะครับที่สำคัญต้องขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นธนาคารออมสิน เอ ไอ เอส เถ้าแก่น้อย มิส และอีกหลากหลายแบรนด์ที่จะมาในปีนี้แบบแน่นๆขอฝาก ลูกๆในบ้าน Star Hunter Entertainment แล้วก็ฝากพี่บาสไว้ในอ้อมใจแม่ๆพ่อๆทุกคนด้วยนะครับผมสุขสันต์วันเกิดและลูกมีความสุขมากๆนะครับ
ขอบคุณครับพี่โอ
เชิญพี่เอก ต่อไปนะครับพี่เอกนะครับจากธนาคารออมสินครับขอเสียงตบมือด้วยครับ
ก็ อวยพรน้องชายนะครับอายุยี่สิบเอ็ดปี ขอให้แฟนคลับทะลุพันล้าน
โอ้สาธุ
นะครับโด่งดังขึ้นเป็นซุปเปอร์สตาร์ดาวค้างฟ้าต่อไปนะครับน้องมีความตั้งใจและขยันนะครับขอประสบความสำเร็จครับ
ต่อไปนะครับผมจากเถ้าแก่น้อยก่อนเนาะเราไล่ไปสปอนเซอร์ก่อน เชิญครับ
พูดได้ ก็ จริงๆสามสองปีสามปีแล้วเนาะก็มีคำเดียวที่อยากจะพูดมากๆเลยคือภูมิใจ
ครับ ครับผม
ก็ภูมิใจจริงๆเพราะว่าเราเห็นน้องตั้งแต่ตอนช่วงแรกๆเลยแล้วมาทำงานด้วยกันจากวันนี้จนถึงวันนี้ มันพิสูจน์แล้วเนาะ ว่าแบบน้องมัน ทำได้จริงๆบาสเป็นคนทำอะไรก็ได้ถ้าจะทำ มีความสุขมาก
ขอบคุณครับพี่ชิน
ต่อไปนะให้น้องน้อยซุปเปอร์บอยไปพูดสักนิดหนึ่ง อ่ะ ครับ อ๋อพี่โอด้วยอ่าเห็นพี่ใจโอโอเก่งอยู่ มาได้ครับมา
วันนี้ น้องโชว์ performance ของงานคอนเสิร์ตเป็นไงบ้างคะ ดีไหมคะ ขอเสียงให้น้องอีกทีนึงได้ไหมคะ คือทางข้างหน้าจะเป็นไงไม่รู้อะแต่ว่าวันนี้ทุกคนเขารักคุณแบบเต็มหัวใจแบบนี้เต็มที่เลย เก่งมากๆบาส
ขอบคุณครับพี่เจ เจอครับ
ก่อนอื่นนะคะก็รู้สึกดีใจและภูมิใจที่ ปีนี้ก็เป็นอีกปีนึงที่เราได้เห็นความรักของคนที่รักน้องบาสรัก เอส บี ไฟว์ รักน้องๆในบ้านทุกคนนะคะความ มันเป็นความรักที่เรามันเกินคำบรรยายและมันเกินคำขอบคำว่าขอบคุณและต้องขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้พวกเราอยู่รวมกันอยู่ตรงนี้ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีไม่ว่าจะเป็น เอ เอส นะคะธนาคารออมสินเถ้าแก่น้อยผู้ใหญ่ทุกท่านที่ให้การสนับสนุนพวกเรา ครอบครัวพวกเรานะคะแล้วก็วันนี้ได้เห็นศักยภาพของ เด็กอ้วนคนนี้วันนี้ไม่อ้วนแล้วโตเป็นหนุ่มแล้วนะคะก็ได้เห็นความสามารถศักยภาพที่โตขึ้น มากๆวันนี้เรารู้สึกภูมิใจแล้วก็คนตรงนี้ก็ภูมิใจไม่แพ้กับเรานะคะก็อยากให้เป็นกำลังใจให้น้องบาสให้พี่ๆให้ทุกคนในในบ้านให้เขาก้าวไปข้างหน้าประสบความสำเร็จแล้วก็ขอให้บาสเฉิดฉายอยู่ในวงการนี้เป็นดาวประดับวงการนี้ให้สมกับความรักที่ทุกคนรักแล้วก็หวังดีกับบาสนะลูกสุขสันต์วันเกิดนะคะ
ครับครับพี่เจ
อืม อีกปีนึงเนาะ
พี่เด่นพี่เด่น
พี่เดชไม่แกล้งแม่แล้วโตเป็นหนุ่มแล้วไม่แกล้งเนาะ
เห็นแม่โกหกอยู่อ่ะ โอเคครับแม่
อ่ะวันเกิดปีนี้เนาะแม่ก็ขอให้บาสมีความสุขความเจริญ ทำอะไรก็ขอให้บาสประสบความสำเร็จสิ่งที่บาสตั้งใจทุกอย่างนะลูก
ขอบคุณครับแม่
ตายละ เขินเลยค่ะไม่เคยได้มาพูดก็
อ่า
ทุกคนก็ให้พรบาสเต็มไปหมดแล้วแล้วก็ก็บอกว่าพี่อะรักบาสนะ
ครับ ครับผม
แล้วก็ ไม่ว่าจะมีงานไหนที่พี่มอบให้บาสแล้วก็ เอส บี ไฟว์ รวมไปถึงซุปเปอร์บอยได้
ครับ
ก็จะไม่ลืมแน่นอน
ขอบคุณครับ
ก็ ก็มีข่าวดีมาฝากด้วยวันนี้
ครับ
คิดว่า Tag Team เอ็ม ที วี กับช่องสามก็น่าจะได้ไปเล่นกับเขาด้วย
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ ต้องไปดูด้วยนะ
ต้องรอดูนะคะ
ครับผม ขอบคุณครับพี่กุ้ง
อ่ะตอนแรกมาเพราะว่าเขาไม่ชวน เขาส่งข้อความมาคุยนั่นคุยนี่แล้วถามว่าบาสวันเกิดแกแกไม่ชวนฉันเหรอ บาสบอกว่าบาสบอกว่าไม่ชวนหรอกผมรู้ว่าครูรักผมยังไงครูก็ต้องมาวันเกิดผม
ชัวร์
แล้ววันนี้นอกจากครูมาเพราะความรักบาสครูว่าทุกคนวันนี้มาเพราะรักบาสนะครับเราเห็นบาสตั้งแต่วันวันแรกพร้อมพี่โอที่เดินเข้ามาตรงนี้เราเห็นวันเกิดปีแรกที่มีคนมาหลักสิบเนาะ
ครับ
เอ่อเป่าเทียนแล้วก็ต้องพัดเร็วรีบไปเรียน acting กันเมื่อสี่ปีที่แล้ว วันนี้คนเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆนี่คือสิ่งที่บาสควรจะได้รับเพราะว่าบาสสมควรได้รับสิ่งเหล่านี้จริงๆขอให้มีคนรักบาสเยอะขึ้นเยอะขึ้นทุกปีครับ
จำได้ ครับ ขอบคุณครับ
อ่ะ ก็ทีเนี่ยพูดไม่ค่อยเก่งนะ แต่ก็วันเกิดหลานทั้งทีก็ Happy Birthday แล้วเดมเชื่อว่า บาสจะต้องไปไกล มากๆ แค่คอนเสิร์ตนี้มันไม่ใช่ง่าย ๆเลย แต่บาสสามารถทำได้ จนจบอะ เรารู้ตลอดเวลาว่าบาสกังวลแค่ไหน ทุกครั้งที่แบบยายผมจะไหวไหมแล้วบอกไหวแน่นอน แล้วบาสก็ทำได้จริง ๆ แล้วก็ จะบอกว่ายายก็จะเป็นกำลังใจให้บาสเสมอ ไม่ว่ามีอะไร ยินดีพร้อมที่จะช่วยเหลือ แล้วก็ให้การสนับสนุนแล้วก็ให้คำปรึกษาตลอดนะจ๊ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่ชายนะฮะ
โอ้ย
ก็สวัสดีครับ ก็
เอามายืนใกล้ๆสิ โอ้โห
ก็เห็นบาสตั้งแต่แบบ แฟนคลับไม่ถึงสิบคน
สี่คน
สี่คนวันนั้น แต่วันนี้คือแบบ รับไม่ได้เลยเนาะ
ก็ ถ้าจะนับจริงๆก็นานอยู่ฮะ
เก่ง ก็
ครับผม
ก็ก็ดีใจที่มีคนรักน้อง แล้วก็น้องเก่งมากที่มาตรงนี้ได้ แล้วก็ รักพี่โอและรักพี่ๆเขาให้มากๆเนาะ
ครับผม
ที่ถึงแม้จะไม่ได้ค่อยมาแบบมาหาหรืออะไรก็เป็นกำลังใจให้เสมอ
ขอบคุณครับ
ก็ยังรักน้องอยู่เหมือนเดิมตลอดไป
ครับผมขอบคุณครับพี่มอส
ครับ
ก็ เอ่อเจอกันตลอดนะฮะก็อยากให้บอสบาสมีแต่ความความสุข
บวชก็มา <laughs> เปิดให้ไปขอบคุณครับ
มีแต่ความสุขแล้วก็เก่งอย่างนี้ขึ้นไปตลอดไป แล้วก็ยิ่งพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับ
ทำงานกับเขามารู้เลยฮะว่าเขาเต็มที่กับงานทุกงานมาก จริง ๆ ไม่ใช่แค่บาสนะฮะกับ เอส บี ไฟว์ ทุกคนเนี่ยทำงานแล้วเห็นเลยว่า ทุกคนอยากจะทำ มอบความสุขให้แฟนคลับจริง ๆ เวลาไปออกอีเวนต์หรือทำงานอะไรอย่างเงี้ยบางทีโดน brief มาร้องสองเพลงพออะไรพอ แต่เด็กๆเนี่ยจะคุยตลอดเวลาว่าขอร้องเยอะๆ อยากให้แฟนคลับสนุกอะไรเงี้ยต่างๆนานาแต่ก็มีเงื่อนไขต่างๆนานาที่บางอย่างทำไม่ได้เหมือนกันนะฮะก็อยากให้เห็นสิ่งเหล่านี้แหละที่เขาเติบโตไปคู่กับแฟนคลับ แล้วก็ทุกๆคนนี้ไป ตลอดไปนะครับผมโชคดีครับผม
ขอบคุณครับพี่เฟิร์น พี่ไฟ
งั้นก็ต่อไปให้น้องโซบอยรวมกัน อวยพร
เอาตัวแทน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 
อ่าครับ ก็ในฐานะตัวแทนซูบอยนะครับ ก็ บาสก็เป็นคนเก่งคนหนึ่งนะครับ วันเกิดปีนี้ก็ขอให้บาสมีความสุขมากๆครับ ก็ประสบความสำเร็จในสิ่งที่หวังไว้ แล้วก็อยู่สนุกด้วยกันไปนานๆครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คนสุดท้าย <laughs> ไม่ใช่ คนสุดท้ายนะคนสำคัญในชีวิตของบาสเวเดย์ครับคุณแม่เองสวัสดีครับ
เนอะ มา โอ้โห
นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ปีที่สี่แล้วเนาะ
ครับ
ขึ้นมาทีไรก็ตื่นเต้นทุกที เพราะว่าเมื่อกี้น้องก็ ที่ห้องแต่งตัวน้องก็เข้ามาขอพรแล้วก็กราบหมามาพิธีหนึ่งแล้ว แล้วก็ให้คำอวยพรลูกไปแล้ว
ครับ
ก็ ขอให้ ลูกประสบความสำเร็จ
ครับผมโอ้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 เมืองเหรอเขาจะรู้เรื่องไหม
ก็ เปิดแล้วเนาะ มีมีลูกแล้วแปลแปล
<laughs> เอาโอ้อย่างให้โอ้อย่างให้โอ้
เนาะอ่ะก็ขอให้ลูกประสบความสำเร็จในชีวิตก้าวหน้าต่อไป
ครับ
แล้วก็มีพี่ๆพ่อๆแม่ๆรักมากขึ้น แล้วก็ขอฝากความคิดถึงไปยังแฟนคลับที่อยู่ต่างชาติที่ปีนี้ที่ไม่ได้มา ก็คือรักทุกๆคน แล้วก็ เป็นกำลังใจ ให้ ทุกๆคนชาวต่างชาติที่ต่อสู้กับ เชื้อ ไวรัสนะคะ ค่ะ แล้วก็ นั่นแหละ ขอให้ลูก ดูแลสุขภาพด้วยที่สำคัญเนาะ
ครับผม
บาสจะชอบบอกว่ามาม่าอยู่กับบาสนานๆนะ วันนี้บามาม่าก็จะบอกว่าบาสอยู่กับมาม่านานๆนะลูกนะ
โอเค
โอเค อยู่กันอย่างนี้นานๆนะเธอ
ไปปวดเอาไหมไปปวดเอาไหม
พูดสักหน่อยไป
เอาไหนเอาไหน เอ๊ะ
ขอให้ ขอให้พี่บาสมีความสุขนะคะ แล้วก็ขอให้พี่บาสดูแลสุขภาพด้วย
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนมากๆครับ
และนี่นะครับคือครอบครัวน่ารักนะครับทุกคนเอ็นดูสนับสนุนนะครับน้องบาสสุรเดชมาตลอดขอเสียงตบมือให้กับทุกท่านด้วยครับผม